เฮ้ย กระจกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยทำไงเนี่ย วิ ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย ทำไมสีลิปฉันสวยขนาดนี้เนี่ย ภูมิใจจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยนี่
จุ๊บอีกทีสิจ๊ะพี่จุ๊บฟรีแต่ไม่ต้องจุ๊บหน้ากระจกนะ จุ๊บหน้าพี่นี่แล้วถ้าไม่มีคนคุยอ่ะ คุยกับพี่ได้นะจะได้ไม่ต้องคุยกับกระจกไง
ไอ้บ้า
เดี๋ยวสิจะไปไหนเล่า
ฉันนี่บ้าจริงๆเลยน่าอายชะมัด ไอ้หมอนั่นก็ดันไปอยู่ในรถซะได้ เฮ้ยเป็นโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ยไอเดียวัดอะไรของแกเนี่ย
เอาจะรีบไปไหนเล่า แต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ เฮ้ย เอ้า คุณ
นี่ เผลอแป๊บเดียวจีบสาวอีกแล้วนะพี่เนี่ย
จีบสาวอะไรชื่อยังไม่รู้จักเลยจะไปจีบได้ยังไงเล่า
แหมคนอย่างพี่อ่ะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันหรอก ไปตลาดได้แล้วไป
อะไรเนี่ย เอ้า คุณ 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 คุณเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไอ้โรคจิต
โอ้คุณ คุณ คุณ คุณ
ยังจะตามมาอีก
โอ้ยรีบไปไหนเนี่ยคุณคุณโอ้ย โอ้ย เอา โอ้ เอา ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ว่าจะเอาลิปสติกไปคืนซะหน่อย โอ้นี่ก็เดินไวจังเลย
พี่พลค่ะ
ว่าไงจ๋า
นะมาคิดถึงพี่พลมากเลยนะ
พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน
จริงเหรอ ดีไม่มีใครมาเดี๋ยวเขาถอดเสื้อให้นะ
มาเลยครับร้อนนะครับ
มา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  อุ้ย
อะไร
ซ่อนออก
อะไรอะไรอะเธอ
มา มานี่ อุ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้
ไม่ได้โอ๊ย
นี่แหละ อยู่ในนี้นะห้ามพูดห้ามเสียงดังห้ามหายใจ
โอเค
เข้าใจไหม
เข้าใจโอเค
อ้าวไอซ์มาได้เหรอ
นี่ พี่น้ำ
เอ้ย
มีเรื่องจะมาฟ้อง
คิดถึงคิดถึงว่าไงเรื่องอะไร
ก็พี่มันตูมาดิไปเอาสาวที่ไหนไม่รู้วิ่งหายไปเลยทิ้งไอ้อยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้
นั่นมันยังไงเนี่ย นี่คุณไม่รักฉันแล้วเหรอใช่สิ ฉันมันเก่าแล้วนี่
โอ้คุณอย่าไปเชื่อไอ้มันมากสิไอ้มันโกหกมันปั่นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องเลย
โอ๊ยไม่ต้องงอกันตอนนี้ ตอนเนี้ยไอ้ปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่
ห้องน้ำ
ใช่
ไอ้ อย่าเพิ่งเข้าเลยห้องน้ำบ้านพี่อ่ะมันเสียชักโครกเนี่ยนะกดไม่ลงเลยพี่อ่ะเพิ่งปล่อยทิ้งไว้เมื่อกี้ด้วย
อะไร
อย่าเพิ่งเข้าเลยเนาะ
โอ๊ยแต่ไอ้ปวดท้องอ่ะเดี๋ยวถ้ากดไม่ลงก็ปิดฝาชักโครกไว้ก่อนจะไปเลย
ไม่ได้ ไอ้
เอ้า แล้วนี่ใครล่ะเนี่ยมาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไงออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะออกมา นี่มามาคุยกันข้างนอก แกเป็นใคร
คุณคุณใจเย็นๆก่อนนะคะเนี่ย ช่างซ่อมห้องน้ำฉันเรียกมาซ่อมห้องน้ำคุณ
ช่างซ่อมห้องน้ำไหนคุณบอกว่าจะเรียกช่างมาอาทิตย์หน้าไงยังไม่มาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมช่างห้องน้ำแต่งตัวอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วนี่อะไรอะรอยลิปสติก สีเดียวกันเลย หรือว่า
น้ำไหนบอกว่าเธอเลิกกับผัวเธอแล้วไงแล้วนี่ทำไมผัวเธออยู่นี่อ่ะถ้าเธอไม่เลิกกับผัวนะงั้นเราเลิกกันเถอะ
เอ้ย เอ้ย เขาพูดจาไปเรื่อยค่ะคุณช่างซ่อมห้องน้ำจริงๆ
โหน้ำหลักฐานมันตามตาขนาดเนี้ยคุณยังจะมีข้ออ้างอีกเหรอ ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วไง ว่าถ้าคุณไม่รักกันแล้วให้บอกผมไหนคุณบอกว่าคุณจะมีผมคนเดียวไง ออกไปเลยออกไปจากบ้านผมเลยไปบ้านนี้ไม่ต้อนรับคนเจ้าชู้แบบคุณ ไป โอ้โหอีกแล้ว
หายไปไหนกันหมดเนี่ย ไปห้องน้ำแป๊บเดียวเอง ไม่เห็นเสียเลย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นัดใครมาล่ะเนี่ย
ก็นัดเพื่อนไว้อะดิพี่ไม่มาสักทีช้าตลอดเลยคนเนี่ย
ไอ
อ้าวไอเดียฉันกับพี่รอตั้งนานมาช้าจังเลยเนี่ย
เอ้านี่เพื่อนไอซ์เหรอ
นี่พี่แกเหรอ
พี่ฉันเอง
เฮ้ยเรารีบไปกันไม่ใช่เหรอไปเร็วไป
เดี๋ยว
โอ้
พี่
บังเอิญจังเลยผมได้ขิดแน่ๆล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนอะไรของแกเนี่ย
ฉันรีบ
จะจะรีบไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนะยังไงเนี่ยสองคนนี้ ไปรู้จักกันตอนไหน มาตูมไอเดีย เอ๊
นี่นายฉันทนไม่ไหวแล้วนะนายแอบสะกดรอยตามฉันมาใช่ไหม อ๋อฉันรู้ละ แหมที่สะกดรอยตามฉันมาเนี่ยอยากจะจีบฉันใช่ไหมล่ะเห็นฉันสวยหน่อยเป็นไม่ได้
เอานี่ เอาของคุณคืนไปเลย อะ
ลิปสติกฉันไปอยู่ที่นายได้ไงอะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องที่ผมจะจีบคุณเป็นเรื่องจริงแล้วก็ งั้นผมจีบคุณจริงเลยได้ไหม
ไอคนกระล่อน เอาลิปสติกคืนมาเลย
อันแน่สองคนนี้ยังไงกันเนี่ยพี่ฉันก็โสดแกก็โสด เอาไงเอาไง ฮะ
โหไอ้จะไปทำอย่างนั้นสิ
เอ้า
แกนี่ก็
ก็เพื่อนฉันก็โสดนะพี่
มาตูมน้ำคิดถึงมาตูมมากเลยอ่ะ มาตูมให้อภัยน้ำเถอะนะน้ำนอกใจมาตูมไป นิดเดียวเองอ่ะมาตูมกลับมาอยู่กับน้ำเถอะนะนะ
น้ำ พอดีตอนนี้มาตูมไม่สะดวกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไง แฟนใหม่มาตูม
นี่นายนอกจากจะเป็นคนกระล่อนแล้วอ่ะยังชอบฉวยโอกาสกับผู้หญิงอีกเหรอฉันยังไม่ได้ตอบรับคำนายเลยนะ
เอา ก็เหมือนที่คุณทึกทักไปเองไงว่ากระจกบานนั้นของรถผมอ่ะเป็นของคุณอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเถียงกันแล้ว ไหนๆก็ไหนๆละนี่ นี่ นี่ เป็นแฟนกันไปเลยไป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 ไหนๆก็ไปเที่ยวละไปเดทกันดีกว่า
เอ้า แล้วฉันล่ะ
ส่วนเธอ แหมทำพี่ฉันเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย จะไปไหนก็ไปไปไป ไปได้แล้ว
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไป
มาตูม มาตูม มาตูม
เงียบ